กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องสาวไก่สาวลาวเนาะพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะมื้อนี้อยู่กับต้นม่วง <laughs> อยู่นามากับสาวเข่งล่าคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่ามาเฮาสิมาเอาหมากม่วงเมื่อกิน เออ ตอนเที่ยงหั้นนะสิซุ่มแซวแมวโพงอีกแล้วเนาะเพราะว่า เฮายังบ่ทันได้หนีจากเพิ่นนะนะ <laughs> ยังสิอยู่นำกันอีกอยู่ประมาณสองมื้อเนาะพี่น้องเพราะว่ามีปัญหาหน่อยหนึ่งเนาะเฮาก็เลยยังบ่ทันได้ไปหั้นนะเฮาแชทหาอ้ายเพิ่นก็ว่ายากหั้นนะ ก็เลยว่าโอ้ยบ่ได้ไปมื้อนี้ที่จริงก็ว่ามื้อนี้สิได้ไปเนาะเป็นมื้ออันสุดท้ายแหละสิได้ลากันกับสาวเข่งนะบ่ได้ไปซ้ำพี่น้อง ก็น่าสิเป็นวันที่เจ็ด น่าสิได้ไปวันที่เจ็ดเพราะว่ามื้ออื่นก็สิไปซื้อจักรหั้นนะ เฮาก็เลยมาเอาหมกม่วงเมื่อซุมแซวกินนำกันอีกคือเก่า ใช้เวลาให้มันคุ้มเนาะพี่น้อง <laughs>
สบายดีลินติ๊กต็อก
โอ้ แมงไม้
ดีเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ผู้ผู้ ลินติ๊กตอก มามาเบิ่งหมกม่วงของเฮาว่าใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะพี่น้อง
โอ๊ยลืมลืมถอดผ้าอัดปาก กูเต้นมันก็คืออยู่บ่
ดอกมะม่วงแบบดกคักอีหลีปีนี้มะม่วงคือสิดกเต็มกกเต็มต้นเลย โอ้ โอ้แมงหมี่นี่ลายอีหลีนี่ค่ะมันมาในต้นม่วงนี่เนาะ มาเบิ่งพี่น้องมะม่วงเฮาอยู่ในไซนอบัดนี้เนาะ บ่ได้เห็นได้นี่ <laughs> ใหญ่เติบบ่ได้ได้ใหญ่บ่ได้ นี่น่ะ
ลินติ๊กต็อก
อืมแมงมี่อันนี้ มาเบิ่ง
โอ้ย
อ่าผีลิ้นติ๊กตอกพี่น้องเบิ่งแน่
ไปแล้วนะ โอ้ย เห็นอย่างนี้
อืมนี่มะม่วงเฮาก็ดกอยู่ดกอยู่สี่ห้าหมาก <laughs> อันแล้วยังบ่มีหน่วยสิเอาเลยได้นี่จักอยู่หม้องใดป้าอยู่เทิงผู้บ่คงสูงหนึ่ง ได้สิเอาได้อันนี้เบิ่งดอกมะม่วงหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
คักๆอยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้เนาะ แดดอีหลี บ่แดดขี้ตัว
ไม่เผ็ดยังเลย
มื้อนี้แดดแฮงอีหลีพี่น้อง ลมก็มีแต่ว่าก็ ลมบ่แฮงเนาะ แดดได้สามมื้อแล้วเนาะ ฮ้อนแต่ละมื้อนะ เหมาะสมกับการซักเครื่อง มามาพี่น้องเฮามาเอาม่วงกันเลยเนาะพอแล้วพี่เอ้ย <laughs> เบิ่งเด้อนี่ความสลูสลูนของมัน <laughs>
มึงถ่ายเอากูนะ เฮ้ยมันก็จะพอตี
เบิดแล้วในหัวมึงน้ำงอกในแมงไม้หมากไม้เอ้ยงาไม้ นี่พี่น้องเขาจะมาเอา นี่ซองหมากนี่ มันใหญ่เนาะ เบี้ยนเอาตามมันนี่แหละมาเอามันแดดนี่ห่วย ขี้ไล่เนี่ยยังลีลาอีกแถวเข่งนี่พี่น้องเอ้ย
มันต่างหากคนหาเด้ ใครจะไปเอาได้นี่จะได้กินอยู่หวะ
ไม่เพิ่นบ่เอามา
น้องเอ้ยหาเบี้ยนเอาบัวได้เนาะหลังจากนี้สาวไก่ก็สิได้ปีนเนาะ
พี่ต้นมันพี่น้องก็ต้นมันก็
ปีนต้นมะม่วง
พี่เตี้ยนึงแหละ
มะม่วงต้นเนาะพี่น้องเสียงกองไง อุ้ยเหมื่อยน้ำซูนี่เด้อ เฮ้ยเอ็งเอากระแจให้ตัวแล้วนะเฮ้ย
ยากเลยเด้อ
เออนี่เด้เนาะ ไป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 
อันนี้ไปเอางานได้อัน
งะเอ็งซี่เด้ค่ะเออเอองะทางนั้นมันจังหน่วยใหญ่นะ
งานนี้ก็ใหญ่ก็เลยเป็นช่วยเป็นซิปหน่วย
เออไปซะ อย่าถามจ้ะ
เป็นซิปหน่วย
เฮ้ยจะตีงลายดอกมันสิหล่นนะ จังหน่อยก็ฝนตกแล้วพี่น้องเดือนสามเนาะฝนตกอันห้ำดอกมะม่วงห้ำไข่มดแดงเนาะ ฝนตกลิ้นลิ้นคิดฮอดสกไก่ <laughs> เฮ้ย
โอ้ยขันสไลเดอร์ลงก็บ่ม่วง
ดู
ความหักก็คือสไลเดอร์
ดอกมะม่วงกำลังกระจอกมากพี่น้องไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยว่าถึงนี่เลย
ไม่รู้ ความรักก็เหมือนกับเขียดแต่ถ้าเธอนอนเบียดแสดงว่าเธออ้วน <laughs> อุ้ยอุ้ยหน่วยใหญ่ค่ะลีพี่น้อง เออเอาแนวจับเนี่ยนะ เฮาสิบ่ได้เอาลายไปได้เนาะพี่น้อง
พ่อพ่อสิให้
อันนี้ก็หลักหลักพ่อ <laughs> บ่แม่นหลักพ่อเลยหลักพ่อ
เรารักพ่อนะเราเลยมาเอาห่วงพ่อ
อืม
ลายเถื่อแล้วนะเขามาเอานี่
ใส่หักซองเถื่อนนี่ได้กินนะ
อืมเขามาผู้เดียวเขาก็มา
เออเรื่องของเธอจ้ะ
เขาบอก
เอาอีกหน่อยหนึ่งพอดีเป็นห้า
จะได้หาหน่วยพูดดิ
โดยมันแล้ว
โอ
มันนี่สิ้คอยสักเครื่องก่อนเด้อจังกิน
ยเอาหน่วยนี่เอาข้างเอาแน่ลี่จะเนาะเจ้านี่
เอาโตไปเองได้สิได้กิน
เขาไปเลยโตก็มาหลักตัว
บ่เลยเนาะ บ่มีปัญหาเรื่องนั้น <laughs> พอพอเดี๋ยวสิกินบ่เบิด
อู้ลงก็เด้อ
อืม
ตายได้อันนี้ ยังเนาะ ถูกดอกห่วงคู่ผึกสไลเดอร์ลงมาแล้วนะ
ฉันแดดมากเลย
โอ้ตาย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  เออ มามามา
เก็บ <laughs> อิ๊ว
เอา
และหักหม่วงบ่หักเข่าขวัญมัน
เดนี่ ไป
ไปมาเอาน้ำ
มาพี่น้องไปรถอะไรต้องลัง
ลัง ไปย่างไว้ไว้แดดนี่
ป๊าดแดดจนหน้าผากสิแตก
แดดแห้งอะไรพี่น้องเอ้ยแต่ก็ดีกว่าหนาวเนาะ ว่าหนาวนี่อยู่ยากยากสำหรับข่อยได้ อยู่บ่ม่วนไปไสก็บ่ได้มันหนาวนะพี่น้องมันร้อนแค่นี้ ถือโอกาสอบผิวเลยอ่ะ
อุ้ยจะเอาผิวที่ตอนนี้น้ำผากก็เหลือมองมองอยู่
<laughs> เอากับเมื่อเฮือนพนละเนาะ
เมื่อนี้เฮากะนอนกอดสะเพงหมดมือเนาะพี่น้อง
อืม
กินข้าวก็กินน้ำกัน
ก็ไม่ยังเคยเข้าๆยังนะ
ต้องใช้เสื้อผ้าบ่
เออ บอ บ่ยังไง
ไม่ได้ซื้อดอก ไปบุญหมดแต่บ้า โอ้ยในบ้านผมบ่มีคน บ่มีติ อืมเข้าไป มาเบิ่งสวนมักผิกของสกายพี่น้อง มาเบิ่งความคืบหน้าอีก <laughs> ป้าดงามไปลี สวยมาก นี่บ่ได้เหี่ยวเนาะพี่น้อง มื้อแลงเขาสิออกมาฮดเนาะสกายก็เลยอันมาถ่ายให้เบิ่ง อันนี้มันสิตอบแดดพี่น้องเอ้ย งามมักผิกเฮาก็ได้เป็นถูกคุมเลย คุ้มละห้าหกกกผู้แง่กันปะโทเนาะ สิอันหมากดกอยู่บ่มันถี่กันพี่น้องเอ้ย มะเขือเฮาก็งามงามต้นมะเขือนี่ ตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันแดดแห้งหั้นนะอยู่นาก็ได้ เมื่อมุกมุ่นอยู่กับสาวเข่งอีกก่อน สองมือใช้เวลาให้มันคุ้มค่า พอเราจะได้จาก กันไปแล้ว คู่หูคู่ฮิต <laughs> คู่หูสิไปปะกันแล้วนะ เราก็ต้องใช้เวลาอยู่นำกันให้มันคุ้มค่าโดนๆกอดกันหมดมือพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่กันนะ โอ้ ตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่เฮือนของสาวเข่งล่าคือเก่านี่แหละเนาะเฮาหลวงมาลินนะเพิ่นอยู่พี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้สมีเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไกสาวลาวหน่อยเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวไกสาวลาวเด้อพี่น้องสบายดี